ฝุ่นเพราะว่าแอร์ไม่ได้ว่าล้างกันทุกวัน3 เดือน4เดือนล้างครั้ง6เดือนล้างครั้ง
ถูกต้อง ถูกต้องเลย
แน่นอนมีพวกแบคทีเรียมีเชื้อแบบเชื้อโรคสะสมอยู่แฝงอยู่ตัวอยู่เสมอ
ใช่ ใช่เลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ
นะคะ
จริงๆแล้วนะคะ รอบตัวเราเนี่ยค่ะ มีแบคทีเรียหรือว่ามีตัวฝุ่นอะไรเนี่ยค่ะ เกือบทุกที่เลยแต่เพียงแต่ว่าเราเนี่ยค่ะมองไม่เห็นแค่นั้นเอง
ไรฝุ่น
เพราะฉะนั้นนะคะ
ใช่
รักษาความสะอาดไว้ให้ดีที่สุด ปิดฝา ปิดภาชนะอะไรก็แล้วแต่
ปิดฝาแน่นๆเลยจะได้ไม่ต้องกินไม่ต้องดื่ม
อันนั้นก็ต้องกินนิดนึงนะคะ <laughs> เวลากินก็แกะออกมาหน่อย <laughs> โอเค อันนี้ก็คือเป็นวิธีนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยค่ะได้ดื่มน้ำที่สะอาดแล้วก็ปลอดภัยนะคะ แต่ว่าอยากรู้จังเลยอะว่าแล้วมันกินแบบนี้แล้วดื่มแบบนี้แล้วอะตามวิธีที่จุ๋มบอกแล้วมันมีผลดียังไงบ้างอะจุ๋มไม่รู้เลยอะ
แน่นอนน้องจุ๋มถ้าเกิดแบบ
อืม
เขาบอกว่าถ้าเกิดการดื่มน้ำที่สะอาดเนี่ยมันเป็นผลดีกับร่างกายไม่นั้นนะคนเราคงไม่พยายามที่จะแบบหาน้ำดื่มที่สะอาดพยายามดื่มน้ำแร่พยายามหาแก้วน้ำที่มีฝาปิดมา
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ใช่ ค่ะอืม
บางคนเนี่ยพี่เป็นนะ
ค่ะ
เวลาไปตามทานข้าวตามร้านอ่ะ
ค่ะ
พี่จะไม่ยอมทานน้ำที่ร้านเลย
อ๋อ
น้ำที่เขาแบบใส่เป็นเหยือก
ที่เวลาใส่ใส่เหยือกที่มันแบบ
หรือเป็นกระติกเอาไว้หนึ่งแก้วเนี่ยมันไม่รู้ผ่านมือใครมาบ้าง
อืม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  ใช่ใช
แล้วก็น้ำไม่รู้เป็นน้ำที่แบบสะอาดแค่ไหนพี่จะพยายามเปิดขวดของพี่ตลอด
่ อืม ก็คือหยิบน้ำที่มันเป็นขวดเลยดีกว่า ถูกไหมคะ
ใช่
อืม
คือพี่ซีเรียสมากเรื่องน้ำคือต้องสะอาดจริงๆเพราะว่าการดื่มน้ำที่สะอาดแล้วก็เพียงพอเนี่ยจะช่วยให้ระบบร่างกายของเราเนี่ยได้รับการกระตุ้นแล้วก็พร้อมที่จะทำงานได้ดีเสมอ
อืมค่ะ ค่ะ อ๋อ ใช่ ถูกต้องเลยค่ะ แล้วเขาบอกว่าการดื่มน้ำเนี่ยหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยดื่มน้ำเยอะๆงั้นดื่มเป็นน้ำอื่นดีกว่า
ค่ะ
อย่างเช่นน้ำอัดลม
น้ำหวาน
น้ำหวานน้ำผลไม้ที่ใส่น้ำตาลเยอะๆ
อ่า
ตุ่มต้องบอกนิดนึงนะคะว่าน้ำเนี่ยค่ะเวลาเรามันเข้าไปในร่างกายของเราอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันจะเกิดการบำบัดก่อน ถ้าเกิดเป็นน้ำเปล่าเลยอย่างเงี้ยค่ะ มันสามารถนำไปใช้งานได้เลย
อยากจะให้น้องจุ๋มไปบอกแบบนี้กับคนที่บ้านพี่มากเลย
ทำไมอ่ะ
คือ
ใคร
ปกติพี่นะจะเป็นคนที่ชอบดื่มน้ำเปล่ามากแต่เวลาไปทานข้าวด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่ไม่เคยได้แตะน้ำเปล่าเลยเพราะบ้านเขาไม่เคยมีน้ำเปล่า
เพราะ <chuckles> โอ้โห ไม่ดีเลยนะอย่างนั้นนะ เพราะว่าอย่างเนี้ยที่จุ๋มบอกไปว่าน้ำเปล่าเนี่ยมันไม่ต้องบำบัดคือมันสามารถนำไปใช้ได้เลย ใช้งานได้เลย แต่ถ้าเป็นน้ำชนิดอื่นที่ไม่ใช่น้ำเปล่าแม้กระทั่งน้ำผลไม้หรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ น้ำอัดลมน้ำผลไม
ใช้่ พวกนี้ค่ะมันต้องเกิดจากการกรองก่อน กรองให้มันสะอาดและบริสุทธิ์เป็นน้ำเหมือนเปรียบเสมือนน้ำเปล่าก่อนถึงจะเอาไปใช้ได้นะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นการดื่มน้ำเปล่าเนี่ยค่ะดีที่สุด
ดียังไงเนาะ
ใช่ค่ะอืม
ก็การดื่มน้ำเปล่าสิ่งแรกเลย
ค่ะ
ลองจ้องตาพี่สิ ตาเป็นประกายไหม
ขนตาสวยดีค่ะ
พี่ให้มองตาค่ะไม่ได้ให้มองขนตาเขาบอกว่าในตาจะสดใสเป็นประกาย
<laughs> โอเคค่ะสวยค่ะ ตาสวยนะคะ อ๋อ ค่ะ ใช่ใช่ทานแล้วตาจะใสปิ้ง
ถ้าอยากแบบอ้อนแล้วได้ผลดี
ค่ะ
ทานน้ำเยอะๆตาจะแบบตามันจะแบบเวลากระพริบตาแล้วตามันจะเป็นประกาย
ใช่ไหมตาจะหวาน อ๋อ ใช่ใช่ค่ะทานน้ำเยอะ
สังเกตแมวสังเกตแมวที่บ้านสังเกตสุนัขที่บ้านไหม
ๆทำไมคะ
เขาดื่มเขาแบบเขาดื่มน้ำเยอะแล้วตาก็จะแบบปิ๊บปิ๊บแล้วแบบ
ใช่เหรอมันใช่เหรอ
เวลาเขาอ้อนเราได้ผลพี่ก็เลยลองทำบ้าง
อ๋อโอเคค่ะได้ค่ะอ่ะให้อภัยอ่ะ
เนาะ โอเคเพราะว่าเขาบอกว่าตาเนี่ยจะสดใสเป็นประกายมีน้ำไปหล่อเลี้ยงทำให้แบบมันเป็นประกายตลอดเวลาไม่มีเส้นเลือืดพวกแดงก่ำไม่แสบตา
ค่ะ ค่ะ อ่ะ อ ม ใช่ใช
อันนี้ต้องอยากจะตีคนข้างๆชอบแบบขยี้ตา
่ ทำไมอ่ะ อ๋อ
ชอบแบบ
<laughs> อะไรไม่เคยไม่เคยเลยครั้งเดียวไม่เคย
ทำร้ายตา ไม่เคยครั้งเดียวไงคะ
อ่าใช่ค่ะไม่เคยครั้งเดียวเลยเดี๋ยวจะไปจะไม่ทำละจริง
เดี๋ยวต่อไปถ้าเกิดพี่เห็นพี่ตีมือนะ
ๆเออตีได้ได้ได้ค่ะตีคนข้างๆ
ตีตัวเอง <laughs> อ่ะแล้วก็ทำให้ผิวหน้าใบหน้าเนี่ยชุ่มชื้นเต่งตึงเป็นสีชมพูเพราะว่ามีเลือดไหลเวียนดี
<laughs> อ่ะผ่านไป อ๋อ อืมเลือดฝาดไหมมีเลือดฝาดนี่มี
เลือดฝาด เนี่ยเดี๋ยวลองตบแก้มดูว่ามีไหม
อ่ะอย่าตบแรงนะ <laughs> เดี๋ยวมันจะไม่ฝาดธรรมดามันจะฝากแบบนิ้วไว้ข้างหน้าเนาะอืม
<laughs> สี่นิ้วพอนิ้วโป้งอาจจะไม่โดน
อ่าโอเค
อ่ะ
ได้
ปากลิ้นสะอาดไม่เป็นร้อนใน
อ๋ออืมอืมใช่ใช่กินนะดื่มน้ำเยอะๆจะช่วยได้จริงๆร้อนใน
ใช่ เพราะว่าเวลาแบบหรือว่ากลิ่นปากก็เหมือนกันถ้าเราดื่มน้ำน้อยเนี่ยมันจะทำให้เหมือนแบบพวกแบคทีเรียในช่องปากพวกเนี้ย
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ใช่ยังคงอยู่เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราดื่มน้ำไปเยอะๆมันเหมือนเป็นคอยแบบช่วยชะล้างเหมือนเวลาเราตื่นเช้ามาสังเกตไหมว่าอาจจะมีแบบมีบ้างที่กลิ่นปากมีบ้างใช
สะสมใช่ กลิ่นปาก มันมี่อยู่แล้วทุกคนแต่จะมีมากหรือน้อยเท่านั้นเอง
ใช่เองพอเราดื่มน้ำไปคือเขาบอกว่าการดื่มน้ำตอนเช้าไม่คือตื่นมาปุ๊บต้องดื่มเลยนะคือไม่ต้องแบบไปล้างไปล้างปากหรือว่าไปแปรงฟันก่อนหรืออะไรเงี้ย
พี่เป็นนะ ตื่นนอนมาสังเกตไหมเวลาน้องจุ๋มไม่นอนกับพี่อ่ะพี่ตื่นมาปุ๊บพี่จะเดินไป
ค่ะ เราเคยนอนด้วยกันได้เหรอ
บ่อยนะได้ข่าวเด็กที่ไหนก็ไม่รู้ชอบหอบเสื้อผ้าเก็บเสื้อผ้าไปนอนกับเขา
อ๋อเหรอ อ๋อเหงาไงเหงาอ่ะโอเค
อ่ะ แล้วก็เสร็จปุ๊บพี่ตื่นมาน้องจุ๋มสังเกตไหมหรือว่าไม่ได้ตื่นมาสังเกตก็ไม่รู้ก่อน
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าตื่นไม่ทันค่ะ
อ่ะ ก่อนเข้าห้องน้ำพี่จะแวะดื่มน้ำที่เขาที่โต๊ะก่อน
<laughs> ค่ะ ตรงครัวใช่ไหมใช่ใช่
ใช่แล้วก็ถึงจะเดินเข้าห้องน้ำไปอาบน้ำทำนู่นทำนี่
ใช่แล้วค่ะก็เป็นอย่างนั้นดีที่สุดเลย
อ่ะ ใช่ดีที่สุดแล้วก็เขาบอกว่าผิวกายเราจะไม่เหี่ยวย่น
ใช่ค่ะ อืมใช่อันนี้ตรงเลยอันเนี้ย
อันเนี้ย กลัวกลัวที่สุดเพราะว่าเวลามันไปแล้วไปเลยนะมันเรียกกลับมายาก
กลัวมาก ถูกต้องค่ะอย่างเดียวที่จะเรียกกลับมาได้คือต้องไปดึง ดึงได้ไหมดึงทั้งตัว <laughs> อ๋อ
มันดึงได้แค่หน้า แต่ผิวตัวเนี่ยมันจะดึงไม่ได้แล้วอะคือ่ต่อให้เราเนี่ยบำรุงครีมลงไปแค่ไหนก็ตามถ้ามันไปแล้วเนี่ยมันกลับมายาก
ใช ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่
มันไม่เหมือนผิวหน้าเรายังโบท็อกซ์ยังคอลลาเจนนู่นนี่นั่นได้
ใช่แต่ว่าเราอาจจะลดการกังวลไปได้หน่อยหนึ่งนะเพราะในน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวตราไรซิโอของเรามีวิตามินอ
ใช่ มีอะไรนะ
e และเซรามาย
ตัวเซรามายจะทำให้ผิวเราชุ่มชื้นและผิวเราดี
ใช่ใช่แล้ว ใช่ค่ะอย่างวิตามินอ e นี่มีถึง10เท่าเลยนะ
ก็สังเกตไหมว่าทำไมข้าวหอมข้าวอะไรอย่างเงี้ยเม็ดข้าวเขาว่าสังเกตง่ายเลย
เยอะมากเลย ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันถ้าเราทานจมูกข้าวไปเรื่อยๆมันก็จะมีพวกเซรามายมีในตัววิตามินอ
อืม ใช่ ใช
e เนี่ยไปบำรุงผิวพรรณของเราเนี่ย
่
ให้ไม่เหี่ยวย่นผิวพรรณของเราเนี่ยเปล่งปลั่งสดชื่นนะ
ใช่ค่ะใช่แล้วนะคะอืม
แล้วก็เขาบอกลมหายใจของเราจะสะอาด
อื
สดชื่น
ม
หายใจโล่ง
สบายเลยทีนี้ไปพูดกับใครก็ไม่ต้องกลัวแล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็เลือดไม่ข้น
ดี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 
การไหลเวียนเลือดเป็นไปได้ง่ายสูบฉีดดีหัวใจจะไม่ทำงานหนัก
ใช่ อืม อ๋อใช่ใช่เพราะว่าเรามีน้ำที่จะหล่อเลี้ยงไงอืม
ใช่ เพราะว่าทีนี้พอหัวใจไม่ทำงานหนักแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะไม่เมื่อยล้า
ค่ะ ค่ะอืม
ไม่เหนื่อยง่ายหัวใจเป็นปกติทำงานมีประสิทธิภาพและก็แข็งแรงด้วย
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
สุดท้ายเลยน้องจุ๋ม
อุ้ยดีมากเลยอะดีจังเลย
ระบบขับถ่ายของเราค่ะ
อ๋อ
ดีท้องจะไม่ผูก
ใช่เขาบอกว่าคนที่สังเกตไหมใครที่แบบตื่นมาแล้วดื่มน้ำเลยประมาณ 1-2แก้วอะตัวเองก็ได้หรือว่าเป็นพี่เมษาก็ได้จะรู้สึกว่ามันจะปวดท้องแล้วมันจะใกล้จะปวดท้องแล้วรออีกประมาณ5นาทีจะปวดท้องเลย
ค่ะ ใช่พี่จะเป็นคนตรงต่อเวลานะสมมุติว่าพี่อะรู้ว่าตัวเองเนี่ยดื่มแบบน้ำตอนช่วงนี้ปุ๊บนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อีกกี่นาทีพี่จะคำนวณได้ว่าต้องเข้าห้องน้ำ
ใช่ไหมคือมันจะเป๊ะมากๆเลยเพราะฉะนั้นนะคะการดื่มน้ำตอนเช้านี่ดีที่สุดและสำคัญมากเลย
ใช่ ใช่ อ่าแล้วก็อีกข้อหนึ่งเลย
อืม อ่ะยังมีอีกเหรอว้าว
สุดท้ายละ ไตของเราจะไตของเราจะสะอาดขึ้นไตของเราดี่ขึ้นแล้วก็ปัสสาวะของเราจะใสสะอาด
สำคัญเลย นี อืม โอ้โหนี่ค่ะ
และที่สำคัญ
ค่ะ
เราจะไม่ปวดหลังปวดเอวแล้วก็รูขุมขนของเราจะมีเหงื่อชุ่มคือแบบว่าขับของเสียออกได้ดีขึ้น
อื ม อ
นั่นเองนะคะ
ืมใช่ใช่ค่ะเพราะว่าไตเนี่ยมันจะทำงานหนักต่อเมื่อถ้าเกิดน้ำเราคือการหล่อเลี้ยงของน้ำในร่างกายของเราไม่เพียงพอ
ค่ะ เพราะว่ามันร่างกายดูดซึมน้ำเอาไปใช้ไม่เพียงพอ
ใช่ ใช่ค่ะ
มันก็จะทำให้สังเกตไหมว่าช่วงไหนที่เราดื่มน้ำน้อยปัสสาวะของเราจะมีสีเข้ม
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่
แต่ถ้าช่วงไหนที่เราดื่มน้ำเยอะปัสสาวะของเราก็จะเป็นสีแบบเหมือนเรา
ค่ะ ใสๆ
เหมือนน้ำอ่ะใช่เพราะฉะนั้นใครที่อยากมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงสวยหล่อ
ใช่ไหม ใสๆนะอืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นึกถึงวิธีการดื่มน้ำพื้นฐานแบบธรรมชาติเลยคือดื่มน้ำสะอาด
ใช่ ใช่แล้วค่ะ ใช
ในปริ่มาณที่เพียงพอตามวิธีที่แนะนำเพื่อทำความสะอาดชำระล้างอวัยวะภายในร่างกายของเราเนี่ยให้มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ดีขึ้นได้นะคะ
ค่ะ อืมใช่แล้วนะคะเห็นค่ะอ๋อ
แต่ ขออีกนิดนึง
มีแต่ด้วยเหรอ
มีแต่มันคือ
แต่อะไรแต่อะไร
เราอะทำงานในห้องแอร์
ค่ะ
อาจจะเป็นแบบนี้ได้แต่สำหรับผู้ที่ทำงานกลางแจ้ง
ค่ะ ค่ะ
กลางแดดต้องเสียเหงื่อจำนวนมากนะคะหรือคนที่ต้องสูญเสียน้ำในร่างกายมากเนี่ยนักกีฬากรรมกรย่อมต้องการน้ำมากกว่าคนธรรมดาก็คือพูดง่ายๆว่าคนกลุ่มนี้มักจะดื่มน้ำเฉพาะเวลาคอแห้งเท่านั้น
ค่ะ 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 อ
คือืแบบแดดร้อนมากๆ
ม เวลากระหายเขาเรียกว่าเวลากระหาย
ใช่ เพราะฉะนั้นกลุ่มคนเหล่านี้จะต้องดูแลในเรื่องของการดื่มน้ำเนี่ย
ค่ะ ค่ะ เป็นพิเศษเนาะอื
ให้พิถีพิถันเป็นพิเศษมากกว่ากลุ่มคนที่ทำงานในห้องแอร์
มใช่ใช่ใช่ ถูกต้องเลยแล้วอยู่ข้างนอกอย่างเงี้ยบางทีน้ำที่เปิดเอาไว้
ค่ะ มันไม่สะอาด
บางทีเราทิ้งเอาไว้เราไม่รู้หรอกเราลืมไปอ่ะพอกินปุ๊บตั้ง
ค่ะใช่
คนเดินไปเดินมาผ่านไปผ่านมาฝุ่นค่ะท่านผู้ชมฝุ่นละอองแบบโอ้โหเข้ามาใครจะไปรู้
ฝุ่นมันลง ใช่ค่ะ
ก็หยิบขึ้นมากินอีกหยิบขึ้นมาดื่มอีกอ้าวกลายเป็นว่าแทนที่จะได้รับน้ำสะอาดนะคะ
ใช่ค่ะ เอาของเสียเข้าร่างกายไหม
ร่างกายต้องไปบำบัดใหม่ค่ะท่านผู้ชม กลายเป็นว่าสารอนุมูลอิสระเยอะเต็มไปหมดเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งพวกนี้ค่ะมันเป็นเหมือนเคล็ดลับที่เราบอกไปนี่มันเป็นเคล็ดลับที่แบบดีๆมากๆเลยแล้วง่ายๆเสียตังค์ไหมเสียตังค่าน้ำอย่างเดียว
ใช่ไหม ง่ายๆ เสีย
เสียตังค่าน้ำอย่างเดียว
แพงด้วย
เหรอกี่บาท
80อันนี้น้ำที่ไหนไม่รู้นะ 80เนี่ยขวดละ80
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน โอ้
คุ้นไหม
เป็นอะไรที่แบบว่าเข้าใจเลย
พร้อมจะเสียด้วย
โอ้แบบตอนนั้นหิวมาก
เต็มใจจะเสีย
<laughs> ขี้เกียจเอาไปเปลี่ยนละโอเคนะ <laughs> เอาเสียแค่ค่าน้ำอย่างเดียวนะเสียแค่ค่าน้ำอย่างเดียวเมื่อกี้เราพูดไปตั้งหลายข้อเนี่ยเห็นไหมเสียแค่ค่าน้ำอย่างเดียวเพราะฉะนั้นนะท่านผู้ชมการดื่มน้ำเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะเพราะอย่างที่จุ๋มบอกว่าเมื่อกี้นะน้ำในร่างกายของคนเราเนี่ยค่ะ มีถึง 70% คือของเหลวเนี่ย 70% ที่เหลือมันจะเป็นของที่มันไม่ได้เหลวก็คืออย่างเนื้อเราไขมันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งสำคัญที่สุดเลยเพราะฉะนั้นการดื่มน้ำเนี่ยแล้วถูกวิธีเหมือนที่พี่เมษาบอกว่าถูกวิธีแล้วช่วยเรื่องอะไรเหมือนที่จุ๋มบอกว่าควรดื่มยังไงมันจะเป็นสิ่งที่แบบว่าดีกับเราแล้วก็มันทำให้สุขภาพ
อืม ค่ะ ทำ เป็นวิธีง่ายๆเบื้องต้นแค่เราอาจจะเปลี่ยนพฤติกรรม
ใช่ ใช่ค่ะ
ในการที่แบบ ในการดื่มน้ำหรือว่าเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้ชีวิตประจำวันนิดนึง
ใช่ ใช่ค่ะ
แค่นี้เองเราก็จะมีสุขภาพที่ดีขึ้นพร้อมด้วยในการที่แบบเราดื่มน้ำที่สะอาดแล้วเนี่ยอาจจะต้องทานควบคู่กับอาหารเสริมเข้าไปด้วยเพราะว่าน้ำสะอาดที่อย่างเดียวเนี่ยก็ไม่เพียงพอกับสิ่งที่ร่างกายเราต้องการด้วยเหมือนกันเพราะถามว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ ใช่ค่ะ
เราดื่มน้ำอย่างเดียวน้องจุ๋ม
ค่ะ
ผิวเราจะเปล่งปลั่งสดใสแบบโอ้ยแบบเฟซไหมไม่
ค่ะ ไม่นะคะ
มันก็ต้องมีอาหารเสริมเข้าไปช่วยกันบ้างล่ะ
อ่ะพูดแค่นี้พอเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะมาบอกว่าอาหารเสริม
เมาท์มอยกันว่า
ใช่อาหารเสริมที่พี่บอกเนี่ยมันคืออะไร
ดูแลผิวยังไง อะไรนะคะ
และมันจะดีแล้วมันจะช่วยเราได้อะไรได้บ้าง
อย่างไรบ้างนะคะ
เดี๋ยว
ค่ะ
ช่วงหน้าเรามาบอกกันช่วงนี้เดี๋ยวเราไปพักพบสิ่งดีๆกันแป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะกลับมาพบกับเราสองคนในช่วงสุดท้ายของรายการ วันนี้เราก็
วันนี้เรามีอะไรดีๆในช่วงท้าย
ดีอีกแล้วนะคะเราจริงๆเรามีดีทุกวันนะแต่วันนี้ <laughs> เรามีดีตลอดเวลานะคะท่านผู้ชมแต่วันนี้ดีเป็นพิเศษช่วงเวลานี้ดีเป็นพิเศษดีไหมเพราะว่าวันนี้นะเรามีเคสสำคัญมากๆที่ได้มีท่านหนึ่งที่ได้
ถ้าไม่ได้มีดีด้วยเรามีดีตลอดเวลา เป็น case study
กินใช่ค่ะได้ทานน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวตราไรซิโอของเรานะคะเป็นแบบช่วงแรกๆเลยคือตั้งแต่รายการออกมาแรกๆเลยอะ
ค่ะ คือ เป็นพูดได้ว่า ชมรายการปล่อยปุ๊บมีน้ำมันรำข้าวไรซิโอปุ๊บ
เป็นแบบ ใช่ ใช่
รีบโทรมาสั่ง
ท่าน ถูกต้องเลยค่ะท่านเป็นคนแบบแรกๆเลยที่สั่ง
ใครอะคะน้องจุ๋ม
เนี่ยค่ะเดี๋ยวไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวต้องไปดูดีกว่าว่าเป็นใครไม่ตอนนี้ยังบอกไม่ได้เดี๋ยวไปฟัง
อยากรู้อะ
VTR แล้วก็ไปฟังจากปากเขาดีกว่าว่า
โอ้ยพูดซะขนาดนี้พี่อยากรู้แล้วนะ
ไม่ยังไม่บอกพี่เมษาเดี๋ยวต้องไปให้พี่เมษา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปชม VTR พร้อมท่านผู้ชมก็ได้
ใช่ให้พี่เมษารู้พร้อมท่านผู้ชมเลยดีกว่านะว่า
ได้
ว่าการทานน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวของเราตาไรซิโอเนี่ยมันดียังไงนะคะ แล้วมันช่วยโรคอะไรได้บ้าง จริงๆแล้วเยอะแยะมากมายเลย
ได้
แต่นี่ก็เป็นเคสตัวอย่างเคสหนึ่งนะคะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปพัก เดี๋ยวเราไปชม
ชม VTR กันนะคะ
VTR กันแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับเราสองคนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
วันนี้นะคะ จุ๋มกับพี่เก๋นะคะก็เห็นไหมคะวันนี้เราออกมาข้างนอกพี่เก๋
ค่ะ ใช่
ใช่แล้วค่ะ เรามาเปลี่ยน
ร้อนมาก
<laughs> ไม่ร้อนไม่ร้อน
มาทำไมมาทำไม
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะเรามาพบกับแขกผู้พิเศษเลยนะคะสำหรับแฟนพันธ์แท้น้ำมันรำข้าวตาไรซิโอของเรานั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มาไกลถึงนครปฐมเลยทีเดียว
ใช่ อ่ะเดี๋ยวรอช้าเรามาทำความรู้จักกันดีกว่านะคะค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ
ค่ะ
เราต้องถามชื่อของคุณน้าก่อนนะคะ คุณน้าชื่ออะไรคะ
ค่ะ
ชื่อหมู ชื่อเล่น
ชื่อหมู ชื่อเล่นนะคะแล้วก็ชื่อจริงอะคะชื่อจริง
ค่ะ
กฤษณิภาขจรธนาวรกุล
อ่า ใช่ค่ะ วันนี้นะคะ เรามาพบกับคุณน้าหมูหรือ
ค่ะ ขอเรียกสั้นๆว่าน้าหมูละกันนะคะกฎชนิภาขจรธนาวรกุลนะคะ
ใช่ค่ะ คาจร ใช่ค่ะชื่อจริง
น่าจะพูดเรียกกันถ้าเกิดพูดชื่อจริงก็คงจะยาวแล้วนะ
ยาวมาก
ขอเรียกว่าน้าหมูละกันนะคะค่ะ
ใช่ค่ะถามนิดนึงค่ะวันนี้นะคะน้าหมู ตอนนี้ค่ะอายุเท่าไหร่แล้วคะ
53ค่ะ
53โอ้โหพี่เก๋
เด็กๆเท่ากันเลยอ่ะ
หน้าเรานี่ชิดซ้ายเลยนะเนี่ย
เท่ากันเลยอ่ะ
53 แล้วแต่ยังดูเด็กมากๆเลย
ค่ะ
แสดงว่าตอนนี้นี่คือแบบว่าดูแลตัวเองมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ไม่ทราบว่าตอนนี้อาชีพทำอาชีพอะไรคะ
อ๋อตอนนี้เป็นแม่บ้านอยู่
อ๋อเป็นแม่บ้าน
เป็นไหมเป็นอาชีพที่หลายคนอิจฉาเราก็เป็นคนหนึ่งที่อยากจะเป็นแม่บ้านแต่ก็ไม่ได้หานี้ก็ต้องเป็น
เหรอคะ ที่ แม่บ้าน <laughs> ตอนนี้ต้องเป็น working woman ต่อไป
ทำ ใช่นะคะโอเคก็คือเป็นแม่บ้าน
<laughs> โอเค ค่ะเป็นแม่บ้านนะคะ ก็คืออยู่บ้านไม่ได้ออกไปทำอะไรข้างนอกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ยัง
นะคะ ถามนิดนึงค่ะว่า ก่อนหน้านี้ค่ะ รู้จักน้ำมันน้ำข้าวตราไรซิโอของเราได้ยังไงคะคุณน้ำหมู
โอ้ดูรายการช่องเนี้ย
ค่ะ
อืม
ช่อง 13 ของเราใช่ไหมคะ
แล้ว ใช่
ค่ะ
ก็ทีแรกรู้จักมาจากน้องสาวอีกทีนึง
อ๋อค่ะ
แล้วน้องสาวบอกมาก็เลยสนใจ
อืม
ก็เลย สั่ง
อ๋อก็เลยสั่ง
ค่ะ
อืม
หมายถึงว่าอีก็
อืม
เพราะว่าใช่เพราะว่า
ดูด้วยอย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อ
ช่วงหลังมานี่ร่างกายไม่ค่อยดี
อ๋อ
แบบเหมือน
เป็นอะไรอะคะ
นอนนอนไม่ค่อยหลับ
อ๋อนอนไม่ใกล้หลับ
อันดับหนึ่งเลยนอนไม่ค่อยหลับ
สาเหตุหลักๆคือนอนไม่ค่อยหลับ
แล้วก็หายใจไม่ค่อยลง
อ๋อ
หมายถึงหายใจ
หายใจไม่คล่องอย่างเงี้ยเหรอคะอี
ไม่คล่อง
อ๋อ
อ๋อค่ะค่ะ
หายใจเข้าออกเงี้ยเหรอคะมันแบบ
ค่ะ
ใช่เวลานั่นก็ต้อง
มันติดขัดเงี้ยเหรอคะ
เหมือนก็ต้องทำอย่างเงี้ย